สสใช้ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีผู้มีประชาชนในหัวใจเราไม่เคยลืมกันลุยช่วยพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่มีปัญหาร่วมแก้ไขร่วมขจัดทุกๆพื้นที่นำความสุขให้ทุกท่านสสใช้นิโรธสุนทรเลขาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี ได้รับเกียรติเป็นประธานเป็นสักขีพยานและได้อำนวยอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว และเดินพบปะพี่น้องประชาชนตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทั้งคู่บ่าวสาวด้วยครับเราไม่เคยลืมกัน ร่วมสร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้พี่น้องร่วมการแข่งขันฟุตบอลสวนหลวงครับโรงเรียนสวนหลวงตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติสสใช้ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคมียาเสพติดสังคมยั่งยืนทุกครอบครัวมีความสุขเราไม่เคยลืมกัน หลังจากนั้นสสใช้ได้เกียรติเป็นประธานงานณาปนกิจคุณปวีณาทวีเขตกิจณวัดหนองโพตำบลวังม้าอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทวีเขตกิจด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอเราไม่เคยลืมกัน จากนั้นสส ใช้ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีได้รับเกียรติเป็นประธานฟังพระสวดอภิธรรมคุณแม่สามรวยเรือสีจันทร์ต่อเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเรือสีจันทร์ด้วยนะครับ เราไม่เคยลืมกัน